ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ที่โรงงานไอมูกิช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนิดนึง วันนี้บังเอิญมีรถ Alphard สามสิบ นะครับ มาจอดเมื่อช่วงบ่ายโมงวันนี้ครับ เพื่อให้เรามาติดตั้งเบาะ วี ไอ พี กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมที่ลูกค้ายกลงจาก Alphard สามสิบ ที่เป็นไฮบริดนะครับ เบาะจะเป็นทรงนี้เป็นแขนกระดกไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ อันนี้เรามาชมกันนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะทรงเดียวกับอัปเกรดเป็นเบาะของ Lexus LM สามร้อย นะครับ ซึ่งออปชันเนี่ยถ้าเกิดมาดูเนี่ยครับก็ เต็มเลยครับ ก็คือเป็นไฟฟ้า หก ทิศทาง มีเบาะร้อนเบาะเย็น แล้วก็มีเบาะนวดนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ อันนี้ครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนเฉดสีทางไอมูกิเราก็มีให้บริการนะครับ ไม่ได้ทำได้แค่สีครีมสีเดียวนะครับ ลูกค้าชอบสีไหนมาเลือกเฉดสีได้ครับ ขับแค่ Alphard แต่ได้นั่งเบาะ แบบเดียวกับ Lexus LM สามร้อย เลยครับ ครับ ก็จากที่ชมตัวงานเบาะ LM สามร้อย ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยครับที่ต้องการติดตั้งให้จบภายในวันเดียวเนี่ยครับ สามารถทัก เข้ามาทางช่องทาง Inbox หรือทาง ไลน์ แอดได้นะครับ ลองเช็คคิว ลองเช็คสต็อกดู ถ้างานมันมีพร้อมเนี่ยก็สามารถให้บริการจบภายในวันได้นะครับ หรือถ้าเป็นงานสั่งทำพิเศษเนี่ย อันนี้ลูกค้าก็อาจจะมีการ ทำจองอะไรไว้ก่อน เราทำให้งานมันตัดเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็นัดมาติดตั้งของ Alphard เนี่ย ถ้าทำแค่นี้วันเดียวจบครับ